ย
เริ่มจากตรงนู้นก่อนเลยครับ
เอา
เลยเสียมาท็อปๆเลย
อ่ะพี่ธนะเชิญฮะ
องค์แรกนะครับเป็นขุนแผนจริงๆหลวงปู่ดู่ทำขุนแผนไว้หลายรุ่นแต่ว่าขุนแผนรุ่นนี้ก็เป็นขุนแผนเรียกว่ารุ่นที่นิยมเขาเรียกขุนแผนอัฐิหลวงพ่อกลั่นครับสร้าง
อัฐิหลวงพ่อกลั่น
คือพูดกันภาษาชาวบ้านพี่ก็คือกระดูกเศษกระดูกที่เผาหลวงพ่อกันนะครับหลวงปู่ท่านได้รับถวายมาส่วนมากลูกศิษย์จะได้รับถวายมาหลวงปู่ศรีปู่ดูเป็นศิษย์ในสายของหลวงพ่อกันนะครับ
โอ้โห โอ้โหนี่เพิ่งรู้นะ
หลวงปู่ดูเอามาผสมสร้างพระครับแล้วก็มีพิมพ์สมเด็จด้วยที่ผสมนะครับ
ครับ
มีพิมพ์ขุนแผนมีพิมพ์สมเด็จ
พี่แท่งต้องมีเพราะว่าถ้าเป็นศิษย์ปู่
ต้องมีใช่ไหม
ต้องมีครับคู่ควรมากพี่
ดูนะ นี่มีอัฐิหลวงพ่อกันอยู่ในนี้นะ
หนุ่ม
ครับ
พี่เหนื่อย
<laughs> เหนื่อยอะไร
ทุกวันนี้ผ่อนเขาอยู่
ถ้านักสะสมต้องการจะหาในรุ่นนี้ขุนแผน
มีน้อยองค์มากครับพี่หนุ่ม
มีน้อยมากราคาประเมิน
ถ้าเป็นพิมพ์เล็กน่าจะอยู่ 50,000 บวกลบครับถ้าพิมพ์
ขุนแผนเนี่ยนะฮะ
ขุนแผนพี่
ใหญ่ถึงแสนครับพี่หาของไม่ได้
มันไม่มีหมุนเวียนพี่มันไม่มีหมุนเวียนครับ
แต่ว่า
พุทธคุณเหรอครับพุทธคุณ
เมตตาแคล้วคลาดค้าขายคือ
แคล้วคลาด
ได้หมด
เคยฉีดยาไม่เข้าก็มีครับโดนยิงไม่เข้าก็มีแต่เราพูดอย่างนี้มันจะเหมือนโม้กัน